กรีกโยเกิร์ตของเรานะคะจะมีอยู่2 texture ค่ะ จะมี texture ที่เป็นเนื้อหนึบนะคะ จะเป็นก้อนกลม ส่วนอีก texture หนึ่งนะคะ จะเป็นเนื้อเหมือนวิปครีมค่ะ จะเป็นเนื้อเบาฟูแล้วก็เวลากินนะจะกินง่ายค่ะ แล้วก็ของเราก็จะมีรวงผึ้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ได้รับความสนใจทั้งต่างชาติแล้วก็หลายๆคนเลยค่ะ ค่ะเชฟออยพีซนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านแล้วก็บริหารอยู่ที่ ร้าน Ms.Preez Lab ค่ะท็อปปิ้งเราก็จะมีทั้งผลไม้สดนะคะ แล้วก็มีแบบตัว signature เลยของเราจะเป็นเนื้อเค้กญี่ปุ่นค่ะ ก็ส่วนใหญ่ท็อปปิ้งแล้วก็ซอสต่างๆทำมาจากที่ร้านทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่ค่อยแบบมีซื้อสำเร็จรูป ใช่ค่ะ เมื่อก่อนที่ร้านท่าอิฐอะค่ะ จริงๆเปิดเป็นสตูดิโอเพื่อสอนนะคะ ไม่เคยเปิดร้านเบเกอรี่มาก่อนเลย ทีนี้เราก็เลยได้สูตรเนี้ยค่ะ จากที่เกาหลีก็เลยกลับมาพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบสั่งเป็นผลไม้สดค่ะ แล้วก็คู่กับซอส น้ำผึ้งวานิลา ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของเราเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้ากินน้ำผึ้งเปล่าๆนะคะ มันจะรู้สึกแบบบางทีก็จะหวานจัดเกินไป แต่เนี้ยจะได้กลิ่นหอมของวานิลา เราใช้เป็นวานิลาฝักแท้ๆเลยค่ะ ใส่ลงไป ในซอสจะเห็นว่าเป็นเม็ดๆจุดวานิลาอยู่ในซอสแบบกระจายไปทั่วเลยค่ะ ใช่ค่ะของเรานะคะจะเป็นรูปแบบโยเกิร์ตค่อนข้างหลากหลายค่ะ มีทั้งแบบดื่มเป็นแบบเครื่องดื่มประจำวันได้เลย เป็นแบบไอศครีม แล้วก็เป็นแบบ กรีกโยเกิร์ตที่2แบบที่พูดไปนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ยังมีอีกแบบหนึ่งค่ะที่พัฒนามาให้กินเป็นมื้อ brunch เป็นทั้งอาหารเช้าอาหารกลางวันก็ได้ ก็คือ base เป็นโยเกิร์ตทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งไขมันต่ำมากแทบไม่มีไขมันเลย แล้วก็ขนมปังตัวนี้ก็เป็นสูตรจากเกาหลีเลย แล้วก็วัตถุดิบของเราก็นำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ แล้วก็ของเราก็จะมีตัวอาซาอิด้วยนะคะอาซาอิคือรสชาตินี้ค่ะ ตั้งใจทำออกมาให้ไม่มีน้ำตาล แล้วก็เป็น plant-based ด้วยไม่มีส่วนผสมของนมนะคะ ความหวานที่ได้จะมาจากอินทผลัมค่ะ แล้วก็อาซาอินะคะ เราจะไม่ได้ผสมผลไม้ชนิดอื่นเลย ไม่ผสมกล้วยหรืออะไรใดๆนะคะ เป็นอาซาอิล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีอยู่แค่ 2 สาขาค่ะ ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ เป็น pop-up booth แล้วก็สาขา Emsphere ค่ะ DIY Brunch นะคะ คือจะมีทั้งขนมปังเป็นสูตรเกาหลีที่เรานำเข้าวัตถุดิบขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัว spread นะคะทำมาจากโยเกิร์ตเราจะเป็น 100% ไม่ใส่แบบครีมชีสอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอะไรที่เป็นไขมันเราก็ตัดออกไปหมดเลย ไม่มีน้ำตาล
อืม ดีอ่ะ อร่อย เนื้อแบบว่าหนุบแบบว่าละมุนมากอ่ะ เข้ากับท็อปปิ้งมากทุกคน เนื้อก็คือจะแบบนุ่มๆ แล้วก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ แบบสไตล์กรีกโยเกิร์ต แล้วก็กินกับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหน่อยก็เข้ากันค่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราลองกินกับน้ำผึ้ง มันเข้ากันมากทุกคน
ค่ะ ตอนนี้นะคะร้านของเรามีทั้งหมด 5 สาขานะคะ สาขานี้เป็นสาขาแรกในห้างนะคะ อยู่ที่ห้าง Emsphere จะอยู่ตรงติดประตูทางเข้าซอยสุขุมวิท 22 นะคะ หรือหันหน้าเข้ากูเม่นะคะ เดินมาหน้าห้างหันหน้าเข้ากูเม่ เดินมาทางขวาสุดของห้างเลยค่ะ สาขาที่อยู่ในห้างนะคะ จะเปิดตามเวลาห้างเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ ส่วนสาขานอกห้างนะคะ จะเปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางที่สามารถสั่ง Delivery ได้ก็คือ Line Man แล้วก็ Robinhood ด้วยค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว